เอาจริงๆผมประทับใจกับการแจกฟรีเกมของเกมนี้มาก 16,000 เน้นๆครับดูสวยมากมาลุ้นกันนะครับรอบนี้นะขนาดผมไม่ค่อยได้เล่นเกมนี้นะโอ้โห 35,000 ครับเน้นๆ
วายตายแล้วครับ มึงจะมาดุคลองเตยวายตายแล้วครับ
คำเตือนคลิปนี้มีเนื้อหาไม่เหมาะสมกับเด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี เอาเลยครับกลับมาสวัสดีกับท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะมาอยู่กับผมนะบังอ๊อดซิมาตอซอสพริกนะฮะวันนี้เราอยู่กับเกม groundhogharvest นะครับหรือว่าเกมผลไม้นั่นเองนะครับผมงบผมมี 1,000 ผมขออนุญาต bet 80 ตาใน 40 บาทนะครับผมขอใช้ step ไล่ bet เหมือนเดิมนะครับผมที่หลายคนยังไม่รู้จักเกมนี้ก็เพราะว่าเกมนี้มันไม่ค่อยดังนะครับแต่หารู้ไหมว่าเกมนี้แจกฟรีเกมโคตรโหดนะฮะผมพูดแบบนี้เฉยๆทุกคนอาจจะยังไม่เชื่อนะครับเดี๋ยวรอดูนะฮะว่าเกมนี้จะแตกดีแบบที่ผมบอกหรือเปล่านะเกมนี้อยู่ค่าย PG นะครับบังอ๊อดแค่บอกไว้นะเผื่อบางคนยังไม่รู้นะครับผมตอนนี้กำไรอยู่ที่500 บาทนะครับผมจากตอนแรกมีอยู่ 1,000 ตอนนี้เพิ่มมาเป็น 1,500 บาทนะครับโอ้โหยังไหลเรื่อยๆนะครับผมเนี่ยเห็นไหมเริ่มมาแล้วเริ่มมาแล้วทุกคนมาลุ้นกันว่าจะได้เท่าไหร่นะครับคูณ 6 รางวัลก้อนโตนะครับผมอันนี้เพิ่งรอบแรกนะยัง800นะฮะเดี๋ยวมาดูรอบต่อไปนะครับผมขออนุญาตเพิ่ม bet หน่อยสักนิดหนึ่งละกันนะครับผมขอเพิ่มเป็น120ละกันนะครับนี่คือวิธีไล่ bet นะครับเผื่อใครยังไม่รู้นะครับโปรดรู้เอาไว้ด้วยนะฮะมาเรามาลุยกันต่อนะครับผมตอนนี้ยังอยู่ที่ 1,500 นะครับปาไป 1,600 แล้วเห็นไหมแป๊บเดียวนะฮะมาเรามาดูกันนะครับว่าจะไหลเท่าไหร่นะครับผมจริงๆก็แอบสงสารน้องนะครับคนไม่ค่อยเล่นกันนะฮะไม่เป็นไรเดี๋ยวบังอ๊อดเล่นเองนะครับผมมาลุ้นช่วยกันนะทุกคนนะโอ้โหดอกนี้คูณ2มาเพิ่มไป200ตอนนี้ปาไป400แล้วอ่ะเพิ่มไหม700ตอนนี้โอ้โหไหล 1,600แล้วตอนนี้ 1,600ปา 2,600 ไปต่อฮะไปต่อ 3,600 โอ้โหโอ้โหเดี๋ยว 4,000 แล้วเนี่ยฮะ 5,000 6,000 แล้วโอ้โหสุดสุดสุดจัดเลยทุกคนเห็นไหมผมบอกแล้วนะฮะโอ้โหดอกแรกไม่เป็นไรนะครับดอกต่อไป 6,000 นะครับผมเดือดจริงเดือดจังกระมังแตกโป๊ะโอ้โหได้ฟรีเกมเพิ่มมาอีกนะฮะนี่แหละครับเกมที่ทุกคนมองข้ามโอ้โหเพิ่มมาอีก1รอบเป็น8รอบมาลุ้นกันว่าจะได้เท่าไหร่นะครับตอนนี้โอ้โห 9,000 แล้วผมว่าตีไปหมื่นเลยนะครับผมยังไงก็แตะหมื่นแน่นอนนะครับ อีก 3,000 ไปโอ้โหยังเหลืออีก7รอบนะครับทุกคนนะ โอ้โหวายเข้าสุดจัดนะครับผมโอ้โหได้รอบละ700 800เลยนะครับทุกคนนะตอนนี้นะครับผมนะกำไรผมหมื่นแล้วนะครับผมหมื่นแล้วนะครับผมย้ำนะครับว่าหมื่นแล้วนะครับโอ้โหเข้ามาอีก780ไปไหลต่อเรื่อยๆลูกพ่อตอนนี้เงินรางวัลก้อนโต 2,600 นะครับผมแหม่สุดจัดเลยตอนนี้ปาไป 14,000 แล้วทุกคนไม่ธรรมดาเลยนะเนี่ยเหลืออีก3รอบลุยกันต่อยาวๆนะครับทุกคนนะคูณ16ไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมโอ้โหได้มาอีก900ไป132 2,200ครับผมคูณ18ยังเหลืออีก3รอบโอ้โหได้รอบละพันตีไปเลยมาจัดไปนะครับผมทุกคนเกมนี้อยู่ค่าย PG นะครับผมลองไปจัดกันดูได้นะครับคูณ21ไปแล้ว 6,300 เดี๋ยว 29,000 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกำไร30,000แล้วตอนนี้รางวัลก้อนโตปาไป 16,000นะครับผมเป็นไงล่ะผมบอกแล้วนะฮะอันนี้ขนาดฟรีเกมแค่รอบเดียวนะฮะโอ้โหถ้าได้ฟรีเกมต่อเนื่องที่จะขนาดไหนนะครับผม 32,000โอ้โหเกมที่ทุกคนมองข้ามนะฮะมันจะสุดไปถึงไหนเนี่ยสุดจริงทุกคนนะผมยอมรับเลยนะฮะมาเหลืออีกรอบหนึ่งนะว่าจะได้เท่าไหร่นะครับผมมาจัดไปทุกคนเอ้ยคูณไป26อ่ะโอ้โหคิดดูนะฮะว่าจะได้เท่าไหร่โอ้โหได้มาอีก 3,200 สุดจริงนะครับไม่มีคำใดที่จะพูดนอกจากคำว่าสุดจัดนะฮะเมื่อกี้เราได้รางวัลก้อนโตไปกี่รอบนะต่อไปก็เป็นรางวัล ก้อนโตอีกรอบหนึ่ง <laughs> อุ้ยรางวัลเมกาครับผมเรียบร้อย 5,700 ครับผมดอกนี้เลยครับที่ผมรอคอยรางวัลรวมนะฮะโอ้โห 35,000 เน้นๆนะวู้ สุดจริงๆนะครับทุกคนนะกำไรที่ผมมีตอนนี้เกือบ 50,000 นะครับตีไปเกือบครึ่งแสนนะครับผมโอ้โหสุดมากนะครับทุกคนนะพกงบมาหลักพันนะครับฟาดไปหลักหมื่นนะครับผมโอ้โห สำหรับใครที่ถามหาวาร์ปนะครับผมทิ้งไว้ใต้คอมเมนต์นะครับผมสำหรับวันนี้ผมขอตัวไปถอนก่อนนะครับบุยบุยอย่าลืมกด Subscribe และกดติดตามให้บังอ๊อดด้วยนะครับวาร์ปอยู่ใต้คอมเมนต์ไปละ